วัสดีครับผมพี่น้องครับ เจอกันคลิปนี้ครับผมที่สวนยางไร่ทัชชานนท์ครับผม กรีดยางครับ สวัสดีพี่น้องเก้าโมงแล้วครับ ช่วงนี้มื้อนี้ วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนแล้วครับ ข่าวว่ามื้ออื่น มื้อฮื้อ อากาศเย็นลงกว่านี้ครับผม ไปครับจัดกัน มีหอดเสียงกาห้อง อืม อากาศเย็นทำให้ยางไหลดีครับผม อุณหภูมิที่ต่ำครับ ปัจจัยหลักๆของการทำให้ยางไหลดีกัน ต้นอันดับแรกก็คือต้นยางสมบูรณ์นะครับผมสมบูรณ์ใส่ปุ๋ยเยอะ อันดับหนึ่งเลยครับ ใส่ปุ๋ย สมบูรณ์ทุกๆปีครับ ใจที่สองกับ อากาศครับอุณหภูมิ สภาวะอากาศ อากาศที่เย็นครับผม ทำให้น้ำยางไหลดีครับท่อน้ำยางเปิดโล่ง ต้นยางไม่เครียดครับให้น้ำยางได้ดีครับ พักไปคืนนึงแล้วครับดึงได้ครับบนเนียวบนไหนเนาะพี่น้อง จิกหัวครับ ปัจจัยที่สามครับบัดนี้ พูดถึงการปัจจัยที่สามกัน มีดคมครับ มีดที่คมมีคมได้ที่ ไม่มีเศษขี้เหล็กขี้ไม้บ่ คมมีดบ่เป็นแขวตะกแตนครับผม ตัดท่อน้ำยางได้ดีครับตัดเปลือกยางได้ดีครับได้เนียนได้เรียบครับ เปลือกยางบ่ช้ำครับถ้ายางออกดีครับผมพี่น้อง นี่ครับ มีดนี่ควรจะรับให้คมทุกๆครั้งหลัง การกรีดหรือว่าก่อนทำการกรีดพี่น้องเนาะ รับให้คมครับ เพื่อให้ตัดท่อน้ำยางและเปลือกยางได้ดีเนาะ ตัดได้ดียางก็ไหลดีครับ ท่อน้ำยางไม่พับไม่ช้ำครับ มาอยากออกหลาย ปูดเต็มหนาอยู่พี่น้อง แป๊ดบ่ จะแป๊ดใส่หน้าไหม เออ ปัจจัยที่สี่ครับผม อารมณ์ของคนกรีดกันครับ อ่างคนกรีดอารมณ์ดีทนุถนอมต้นยางครับยางก็ไหลดีครับผมพี่น้อง เขาอาจจะสื่อได้ถึงความรู้สึกของคนกรีดก็ได้เนาะต้นยางเนาะ ไปกันต่อครับ กลางวันกับบ่บ่ไหลดีสักบางคืนหรอกพี่น้อง แต่ว่าก็จำเป็นแหละครับ <laughs> คือมันปิดไปเรียนเนาะ แต่เหลือไว้ทำคอนเทนต์ด้วยพี่น้อง การถ่ายกลางคืนมันเกิด ภาพบางงามครับมัน บ่ชัดเจนคือกลางวันเนาะ ถ่ายคอนเทนต์กันถ่ายกลางวันครับ จิกหัว ซอยเบียดครับเบียดเนื้อเยื่อเจริญครับ แล้วก็จิกท้ายอีกรอบหนึ่งครับ อย่างจะเรียบสวยแบบนี้พี่น้อง ไปครับ ดูอย่างต้นนี้ซิมันเป็นอะไรเนี่ยมันมีแผล แผลเหมือนจะโดน หินฟงใส่เวลาตัดหญ้าละมั่งนี่หินกระดินใส่ ทำให้ผิวในมันแตกพี่น้อง เป็นปุ่มขึ้นมาเลย ถ้าอยากให้ได้ดีที่สุดก็ พยายามใส่ปุ๋ยเยอะๆครับ ใส่ปุ๋ยเยอะๆ ได้เวลากรีดแล้วก็ทายามั่งเป็นบางครั้งครับผม ทายานะทานายางเนาะ เพื่อกระตุ้นการไหลของน้ำยางครับ บางเทื่อ ต้นยางสมบูรณ์อยู่ก็จริงแต่ว่าท่อน้ำยางมันปิดมันบ่เปิด ต้องช่วยในการทาหน้ายางกระตุ้นครับ จะใส่ปุ๋ยอย่างเดียวอย่างเดียวแล้ว ในเวลากรีดกรีดยางบ่ออกกับบ่คุ้มครับ เสียเหนื่อย เหนื่อยฟรีครับ ต้องกระตุ้นกันมั่งแล้วครับผม ผสมผสานกันไปครับยาปุ๋ยแล้วก็ใส่ ยาเราก็ทาครับทาหน้ายางเนาะ นะครับผมอีกสักสองสามต้นพี่น้องครับ ปกติผมสิพกเศษผ้ามานำนะแต่มื้อนี้ บ่ปกติ <laughs> มันสายแล้ว ถึงบ่ได้ถ่ายหลายต้นครับ เศษผ้าไว้ได้เช็ดมีดเวลาเรากรีดไปเช็ดไปครับมันจะบ่ได้เปื้อนน้ำยางหลายพี่น้องเนาะ เปลี่ยนว่าสิคมนานๆครับ สุดท้ายแล้วพี่น้องสุดท้ายแล้ว ดึงที่เส้นดึงจากข้างล่างขึ้นบนบางทีครับทับลิ้นไว้น้ำครับพี่น้อง อีกครับ หนาตั้มพี่น้องปวดหลังปวดเอว ลุกๆนั่งๆปวดหลังปวดขาครับผม ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับ เรื่องต่างๆที่หาสาระที่บอกกันมากก็คือปัจจัยการไหลดีของน้ำยางครับ มี ต้นยางสมบูรณ์พี่น้องเนาะแล้วก็อุณหภูมิที่เหมาะ ที่พอดีพอเหมาะครับแล้วก็มีดคมครับ มีดคมครับ มีดคมแล้วก็ต้องมีฝีมือน้ำพอผมคนกรีดเนาะ <laughs> หลังจากนั้นก็ อารมณ์ครับอารมณ์คนกรีดอารมณ์ดีอย่างก็ไหลดีครับพี่น้องครับ โอเคครับ จากนั้นก็ทายาพี่น้องแก้วสุด <laughs> เพิ่นว่า ลาไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ